Community Day เฮ้
เอาละครับสวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับวันนี้อยู่ด้วยกันกับผม SmartMonkey นะฮะและคลิป Pokemon Go เช่นเคยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับกดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะมาครับทุกคนครับผมวันนี้นะ Community Day นะอย่างที่ทุกคนได้ดูตอนเปิดคลิปไปแล้วนะ Community Day เฮ้นะฮะ <laughs> วันนี้เรามาเล่นกันที่มอทอนะแล้วก็เราได้ทำการอัดเสามาตรงนี้แน่นๆแล้วผมโหเล่นกันสนุกหรือว่าไม่สนุกไม่รู้กดไม่โดนมอน <laughs> เบียดไปหน่อยนะเดี๋ยวว่ากันว่าต้องแบบขยับขยายนิดนึงหรือเปล่านะแต่ว่าสำหรับคนที่มีไอเทมอะไรนะครับคุณขิงผมขอดูหน่อยฮะอ่านี่นะครับโปเกมอนโกพัสนะเราก็จะสบายนะเราก็กดไว้แล้วก็ปล่อยมันไว้ให้มันทำงานให้
ไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> แต่ก่อนจะไปกันมากกว่านี้นะหากต้องการเติมเกมแล้วต้องการความคุ้มค่าจะจัดทำไงดีครับ
มีบริการเติมเกมโปเกมอนโกนะครับผมคุ้มค่ากว่าเติมเองแน่นอนนะครับหากใครมีปัญหาเรื่องการเติมเกมไม่ได้นะครับหรือรู้สึกว่าเติมแล้วยังไม่คุ้มค่ามากพอนะครับผมสามารถติดต่อเพจตามรูปที่แสดงนี้ได้เลยนะครับผมแคปจอนี้แล้วไปแจ้งได้เลยนะได้ราคาคุ้มค่ากว่าที่เติมเองแน่นอนครับรีบเติมและมาตีบอสลุ้น Shiny และเกลือไปด้วยกันนะครับ
เราจัด Event อย่างนี้นะครับก็ต้อง check in campfire แล้วเราก็จะได้โค้ดนะครับผมนี่อย่างนี้นะเราก็
ไม่ตี
Copy อันนี้ไม่ต้องก๊อปนะทุกคนคือไม่ทันแล้วแหละนะฮะ <laughs> ระหว่างนี้ผมขออนุญาตกรอกคงกรอกโค้ดกันก่อนนะฮะ นี่เฮ้ยแล้วเดี๋ยวไข่ซุยคุณเกิดตรงนี้เลยโอ้โหทุกคนทุกคนดูเสาตรงมอทอเลยฮะเออทุกคนดูยิมเยิมอย่างนี้เบียดมองอะไรไม่เห็นเลย <laughs> คนที่มาเล่น commu นะครับไม่ใช่แค่ที่ผมนะที่อื่นด้วยนะที่เป็น
โอเคครับ
commu ที่เขียนว่ามี reward อย่างนั้นนะครับผมหกตัวกำลังวิ่งไปนะครับไม่ทันแล้ว
ออกแล้ว
เออพิมพ์หน่อยต่อไปตัวที่เจ็ดเดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่เขาได้ห้าตัวไปแล้วไม่ใช่เหรอโทษทีฮะ manage event กันอยู่นะครับผมพิมพ์มาเป็นอีก ไอ ดี หนึ่งพี่พี่เขาพิมพ์ให้ใช่ไหมเออผมก็เลยงงว่า
ไอดีไอดี ก็ได้แล้ว
<laughs> ใช่ก็บอกเอ๊ะพี่ได้ไปแล้วนี่เดี๋ยวขอถ่ายรูปนิดนึงนะพี่ถ่ายโชว์เข็มกลัดเลยครับอ่า เยี่ยม <laughs> ขอบคุณครับโอเคพิมพ์ให้หน่อยแต่พี่เองก็ได้เอาไปไปตีไปเลยเอาลืมดูเลยว่าเจ็ดตัวแล้วยัง <laughs> โอ้วุ่นไปหมดผมยังไม่ได้อัดคลิปเลยเนี่ย
ครับ เอาเลย เอาเลยไม่ได้ดูเลย
โอเคครับผมเจ็ดตัวขอบคุณครับ มาทุกคนครับผมมาถ่ายคลิปกันต่อนะครับวันนี้มีการจัด Event แจกคงแจกของกันนะนี่รอบนี้นะใครที่มาเราก็จะได้นี่นะครับผม โปสการ์ดนะนี่นะ น้องมังคุดนะครับผมแล้วก็นี่นะครับใครเช็คอินภายในเวลาก็จะได้ตั๋ว commu แบบเมื่อกี้นะแล้วก็ได้โค้ดไปเพิ่มด้วยนะครับผมแล้วก็มีแจกเข็มกลัดนะนี่มีสองแบบนะแจกไม่เหมือนกันนะครับผมนะอ่านะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายคลิปก่อนยังไม่ได้ถ่ายเลยนะ <laughs> เอ่อ Event วันนี้นี่นะครับผม A Sweet Surprise ครับผม Make Night Toll ห้าครั้งจับสิบห้าตัวแล้วก็ Power Up สิบครั้งนะครับจากที่เห็นนะมันจะมีเสาเยอะมากเลยตรงนี้คือจะเล่นยากแล้วนะไม่ได้ขอบคุณมาหลายคลิปแล้วนะวันนี้ไม่ลืมนะขอบคุณ supporter ระดับนักผจญภัยด้วยนะครับผมนะตามชื่อที่ขึ้นนี่เลยนะแต่ตอนท้ายคลิปเราก็ขอบคุณกันอยู่ไงเออไม่ลืมหรอกนะฮะแต่ต้นคลิปถ้าจำได้ก็จะเอาขึ้นมาให้นะครับผมนะโปรโมทกันไปโปรโมทกันไปนะฮะเดี๋ยวผมจะเคลียร์คลิปให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตแบบว่าใช้เป็นโปเกมอนโกพัสพัสจับเลยนะครับผมแบบว่าสบายสบายชิวๆนะนี่นะผมเออมันเป็นอย่างนี้นะนี่นะใครสนใจ นะอยากได้สินค้านะไม่ใช่ของผมนะเออแต่เช็คราคาได้จากลิงก์ข้างล่างแล้วผมนะเออขายของนิดนึงนะใครอยากซื้อของก็ช้อปปง Shopee นะแวะมาคลิกลิงก์ก่อนก็ได้นะผมเป็นค่าขนมขนมนะเออเอามาหมุนเวียนทำช่องต่อนะครับผมนะในโทรห้าครั้งตัวมันเล็กมากเลยอ่ะแจก อี เอ็กซ์ พี อีกวะเนี่ย ปกติชอบคูณ อี เอ็กซ์ พี ตอนมอนตัวเล็กๆจับยากๆครับตัวนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า <laughs> ยังไม่เจอ shiny นะครับผม ปั๊บโอเคครั้งที่สามตัวที่เจ็ดออกแล้วนะฮะเดี๋ยวต้องไปพิมพ์ตัวที่แปดด้วยนะครับมันต้องใช้เครื่องนี้พิมพ์ด้วยไงทุกคนจัดการ Event ไปด้วยนะฮะก็เลยแบบยากนิดนึงนะผม Event อัปเดตตัวที่เจ็ดออกแล้วครับต่อไปตัวที่แปดอ่ะมาเล่นกันต่อนะครับผมไอ้บอลลูนกิจกรรมที่ผมกดไปแล้วไม่ใช่เหรอพยายามใช้เบอร์ลงเบอร์รี่ไปด้วยนะครับมันมี quest ต้องใช้เบอร์รี่จับพอดีนะครับ โยนไนท์ก็ยากตอนเนี้ยไม่ถึงอะวันนี้ไม่เอาของอ่ะนิวดูไม่สู้เลย
ชั่วโมงเดียวได้สอง
<laughs> ดูไม่สู้เลยวันนี้พี่ยังไม่ได้สักตัวเลย
พี่ลิงอยู่นี่ยาวเลยอ่ะไม่เดิน
ไม่เดินแล้วโอ้โหเสาเยอะขนาดนี้เดี๋ยวโกพัดพัดแล้วเนี่ย <laughs> ครบแล้วนะฮะเหลือจับอีกเก้าตัวแล้วก็ power up ร้อนไหม
ร้อนมาก
เนาะเมื่อกี้คึ้มคึ้มแบบมาแน่มาแน่
ผมผมปักตะไคร้ไงพี่
ไอ้ลืมเมกาอีโวสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อุ้ยมาแล้วตัวแรกแลกเข็มกัดได้เลยไหมครับ
โอ้ยไม่ได้ครับ
<laughs>
พี่หกตัวที่แปดแล้วครับ
เอ้ยผมอยากได้อ่ะใช่กระตุกแบบกระตุกเล่นไม่ได้เอาโทรศัพท์ผมไม่ไหวเหรอวะรุ่นเรารุ่นเดียวกันใช่ปะ
ผมสิบสามโปรแม็ก
เนี่ยสิบสาม Pro Max ตัวเนี้ยกระตุกอ่ะ <laughs> กระตุกนี่เรียกไม่ไหวนะไอ้กระตุกเนี่ย ผ่านหน้าแรกแล้วนะครับผมฉายไม่มีฮะโอ้ยผมบอกว่าผมจะไอ้นี่กดเมกานะครับผมบานะก็ได้เนาะกาดอนก็ดีกว่านะครับ อ่าเดี๋ยวมี transfer สิบตัวนะฮะมาดูการเผื่อมีร้อยจากการจับเมื่อกี้ที่ไม่เคยเช็คเลยสี่ดาวไม่มาฮะเช็ค ไอ วีศูนย์ด้วยนะครับผมตัวที่แปดแล้วครับผมพิมพ์ไปแล้วนะแป๊บหนึ่งฮะเนี่ยต่อไปตัวที่แปดดูใน
เดี๋ยวงอนเหมือนวันนั้น ตัวให้
Event update ครับอันนี้เอาไว้ report เฉยๆครับพอดีว่าถ้าผมไปพิมพ์ในช่องนั้นเดี๋ยวมันจะแบบมันไหล ใช่ครับเอ้ยมาแล้วเหรอช้านะพี่วันนี้
ไม่ไม่ไม่จับตัวไหนเลย
โอ้
ไม่จับตัวไหน
นี่เขาเก้าตัวมารอเลยนะ
สิบแล้ว
สิบแล้วเหรออ๋อโอเคไอไอตัวเนี้ยจะบอกมาในในช่องเนี้ยครับว่าส่ง shiny จากภายในสิบหกถึงสิบแปดก็คือต้องเวลาให้ตรงต้องอย่างเงี้ยครับแค่มาบอกตอนนี้ว่าเจอ
เอลืม
ถ่ายรูปพี่เอหน่อยขออนุญาตนิดนึงครับ มาทุกคนเราไปหน้าต่อไปแล้วนะฮะ ยังไม่มีมอนดีๆนะแต่ transfer ไปแล้วสิบตัวเมื่อกี้ quest บอกนะเราต้องจับอีกสิบห้าตัวนะฮะน้องจับค่อนข้างยากแล้วเนี่ยจริงบอลแดงนี่ไม่ค่อยจะอยู่เลยขนาดโยนเองนะฮะพิมพ์ให้ยังโอเคต่อไปตัวที่เก้าขอบคุณครับ มาครับผมอีกสิบตัวนะฮะแล้วก็ อีโว สามตัวอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตระหว่าง อีโว นะครับผมขออนุญาตเช็คน้องว่ามีดีๆขนาดไหนผมว่าผมไม่มีดีเลยครับตัวนี้ยังไม่เคยโวเลยฮะเฮ้ยอันนี้ พี วี พี ป่ะเนี่ย
ได้
สองห้าสามเป็นตัวตั้งแต่ปีสองพันยี่สิบสาม
โอ้
อ่ะเดี๋ยวผมโวสามตัวนะครับผมแล้วก็ทิ้งเลยนะครับมันไม่มีแบบตัวดีๆให้โวเลยนะครับเดี๋ยวไปโวตัวที่บอกปีเมื่อกี้ดีกว่านะครับเผื่อว่า พี วี พี ได้จะถามว่าตัวเอง พี วี พี ไหมไม่ฮะมีให้รู้ว่ามีนะฮะมาแล้วน้องมังคุดน่ารักเฮ้ยเดี๋ยวเราโว Shiny ไม่ทันแล้วแทนที่จะโว Shiny เปิดเด็กเมื่อกี้โอเท่เลยไม่รู้ว่าเกินหรือเปล่า
ซื้อเหมาเด็กมาเหรอหรือว่า
เข็ม Shiny สองออกแล้วครับอย่างนี้แหละดีมันก็ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บดีเออตอนแรกโด่งจะจัด Event ใครได้ Shiny ตัวหนึ่งแจกมังคุดลูกหนึ่งสะสมครบโลหนึ่งจะได้หมวกก็เลยถามไปว่าพี่ต้องซื้อมังคุดมากี่โล <laughs> ไอคนเตรียมของเนี่ยต้องซื้อมังคุดกี่โล <laughs> เพราะว่าลูกโลหนึ่งมันประมาณสักสิบลูกใช่ไหมซื้อกี่โล <laughs> อาทิตย์หน้าต้องซื้อทุเรียนมาไหมเพราะตัวทุเรียน <laughs> ทุเรียนเหล็กไง
มัน Event มัน
Incense Day ทุเรียนเหล็กโอเคครับทุกคน
เซนเดย์
quest เราเสร็จแล้วนะครับผมขออนุญาต
ตอนได้นานแล้ว
ใช่นานแล้ว
แป๊บหนึ่งขออนุญาตทิ้งเลยนะครับทิ้งไปนิดหน่อยก่อนนะฮะมอนเต็มแล้วนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับแล้วก็ฉายไม่นี่ครับผมไม่น่าดีนะฮะเมื่อกี้ได้หนึ่งเก้ากว่ายังไม่ดีเลยเก้าครับมีใครจะตัดหน้าหรือเปล่าครับ
คอมไหน
<laughs> ผมสวัสดีครับผมมาช้าแล้วปั้น
โอ้เช็คอินเลยไม่คิดถึง
โอเคครับเก้าตัว
คิดแอป
เย้ได้ด้วยอันนี้อ่ะเอาเลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับโอ้โหมามารอเลยใช่ไหมขอดูหน่อยฮะโอเคครับ
เดี๋ยว บอกว่าเข็มเก้ากับเข็มสิบออกแล้ว
ใช่ครับผมขอบคุณครับเหนื่อยเลยนะฮะ มาครับหน้าต่อไปนะครับผมน่าจะโยนเกสสามครั้งนะฮะ
เนี่ยเล่นแต่อาร์ โอ วี
เนี่ยโยนเกสสามครั้งนะจับอีกสิบห้าตัวแล้วก็ อีโว อีโวหนึ่งตัวโวไปเลยแล้วกันนะครับผมเฮ้ยเราใช้บอลพัดจับได้ตัวมาตัวหนึ่งนะตัวนี้แล้วกันนะฮะเพราะว่าตัวนี้ที่ไอ้นั่นใช่ปะเกินพันห้าไหมอ่ะโอ้จากสี่ร้อยเป็นพันเก้าเลยอ่ะมันต้อง ซี พี เท่าไหร่อ่ะเล่นเกสลีกไม่ได้ว่าตัวเนี้ยไม่ได้ใช้ครับถ้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวทิ้งเลยตัวเนี้ยนะครับอ่ะเดี๋ยวจับสักครู่หนึ่งนะครับผมขอเมกาอีโวบานะหน่อยนะต้องโวตั้งนานแล้วครับทุกคนเพราะว่ามันได้นี่นะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตตีบอสสักครู่หนึ่งนะครับไม่เอาขึ้นให้ดูนะ มาทุกคนขออนุญาตรับรางวัลก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราพักแล้วก็ไปเจอกันตอนเย็นนะฮะมันจะอยู่หน้าขวา quest หน้าขวาครับจริงๆไม่ต้องเสร็จในชั่วโมงก็ได้ใช่ไหมขิงแต่ว่า
ใช่ครับ
ต้องไปจับไปทีปลายปีถ้ามันจับไม่ครบอะไรเงี้ย
มันเหนื่อยไงเพราะว่าหาเหนื่อย คิดว่าเป็นมดเหนื่อย
โคตรไม่ดีเลยทุกคน อ่ะขออนุญาตออฟไลน์ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันท้ายชั่วโมงนะ มาทุกคนเรามาปิดคลิปกันนะครับตอนนี้ สิบแปดจุดศูนย์สอง แล้วครับต้องยอมรับเลยว่าเล่นน้อยมากนะครับพอดีรับแขกนะครับแล้วก็ใช้เวบอลพัดจับเนาะแล้วก็นั่งทำคลิปไปเลยนะครับผมเล่นน้อยจริงๆนะมาดู Shiny กันนะครับเกินคาดครับผมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัวครับ <laughs> เกินคาดจริงๆมี Shiny ดีๆบ้างไหมเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่นะมีตัวเมื่อกี้ดีที่สุดนะครับผมลืมดูเลยว่าอามาโจรอบนี้ค่าอะไรอย่าเช็คแป๊บนะฮะอามาโจยังไม่ได้ทิ้งมั้งอามาโจอามาโจ ถ้าคือ Razor Leaf หรือว่า High Jump Kick เนี่ยทุกคนครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับ Event แบบนี้นะก็ Community Day เราก็จัดอยู่ที่นี่ทุกเดือนนะครับผมนะยังไงรบกวนนะใครอยู่ย่านนี้ละแวกนี้ก็มาเล่นด้วยกันได้นะฝากไว้ด้วยนะครับผมมาเจอกันได้มีของจงของแจกนะแล้วก็อนาคตจะพยายามหามาให้ได้มากกว่านี้แล้วกันนะครับผมนะวันนี้มีของแจกน้อยมากนะรู้สึกผิดเลยคนมาเยอะอยู่นะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้กันอะจริงๆก็อยากให้ได้มากที่สุดแล้วเนาะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนน้องเราในการทำคลิปนะตอนนี้มี supporter ระดับนักผจญภัยนะตามชื่อที่ขึ้นนี้เลยขอบคุณเป็นกรณีพิเศษด้วยนะครับ ใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรานะกดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี้นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆแบบเมื่อกี้นะระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรรายรอบก็มีนะกด thanks หรือขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับและอีกช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะฮะฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วนะขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดี